เติ้นดำไหม
ฮะ
เติ้นดำไหมครับ
ผมไม่ดำ แต่ไรรู้ผมดำอันนี้ผมข้าวรู้ดิ อยู่ในออฟฟิศทำงานเดียมอยู่ในออฟฟิศไม่ได้ทำงานตากแดด ผมอยู่แต่ในแอร์นี่ผมมีดำคือได้อะ
เติ้นดำไหม
ฮะผมไม่ดำผมจะเละตอนนี้ผมข้าวแต่เล็กผมดำแต่ก็อยู่ผมไม่ดำแล้วผมทำงาน อยู่ในห้องแอร์ผมไม่ได้อยู่กลางแดดกลางท้องกลางหน้า
เติ้นดำไหม
โอ้ว่าไม่ดำผมไม่ได้ดำผมข้าวเอาตอนเดี๋ยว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 อยากเสีย
วันนี้ตั้มกันพื้นพื้นกันพื้น
นี่
มาเติ้นนั้นรู้จักลุงดำไหม
อ้าว
ปะนั่น โอ้เลยเติ้นมันไปหาความแบบเอิ้นเพื่อ
อ๋อลุงดำลุงดำอ๋อเราจักนะมาธุระอะไรครับมาทำเรื่องกับลุงดำธุระอะไรลุงดำ
ผมมาซักนี่ครับ
ฮะ
มาซักครับ
มันมาซัก อ๋อลุงลุง เติ้นแต่ว่าหุ่นเติ้นน่าสักสิ่งนะ ผมว่าหุ่นเหมือนเติ้นน่าสักสิ่งจริงกันแหละ หุ่นน่าสักสิ่งเติ้น
อย่าและอย่าไล่ปะนั้นเลยผมไม่เคยเล่นยาเล่นน้อยเติ้นอย่าเมาปะนั้นเลยไม่ได้เลยผมเสียหายเลยปะนั้น
ไม่แต่ผมว่าเลยผมเล่นจริงนะผมเล่นจริงๆนะว่าหุ่นเหมือนเติ้นผมว่าน่าสักสิ่ง ต้องสักสิ่งนะคนเหมือนเติ้นนั่นผมว่าจริง
โอ้เล่นไงดีแต่เบาเลยเราเพิ่งเป็นคนติดยาปะนั้นเรา โอ้
เออแล้วติดยาพลื้อคือผมว่าเติ้นน่าสักสิ่ง หุ่นเหมือนเติ้นน่าสักสิ่ง
โอ้เล่นไงดีแต่เบา
มาเติ้นน่าสักสิ่งจริงๆผมเล่นจริงๆว่าเติ้นคนมันเติ้นอยู่แบบนี้แต่แบบนี้น่าสักสิ่ง
ขันแรกแบบนี้พอพอพอเติ้นไม่ซักไม่เซ็ตมาแล้ว ขันทับแบบนี้เดี๋ยว จกหน้าแหกหน้าแตกเลย โอ้โหมันแรงมันไม่โจ้ไปผม มันซักก็
ออกมาเดี๋ยวก่อนนะคือ ผมเติ้นเข้าใจผิดผมไม่ได้ไม่ความเหมือนนั้นผมว่าหุ่นเหมือนเติ้นน่าสักสิ่งคือว่าสักเสื้อเพ่นก็ไม่เหลี่ยมสักเกาหยอดก็ไม่เหลี่ยมสักอนุมานก็ไม่เหลี่ยมผมว่าเติ้นน่าสักสิ่งเอ้า เข้าใจผิดหรือ เอาเลย เอาเหนื่อยกาด ไปแล้ว